สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินเปล่านะฮะ ที่ดินเปล่าอยู่ที่บ้านร่องเผียว ตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เนื้อที่อยู่ สามงานสามตารางวานะฮะ ด้านหน้าแปลงของทุกท่านเลยนะฮะ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะ มีถนนสาธารณะอยู่ด้านหน้าแปลง หน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบหก เมตร ความลึกด้านซ้ายนะฮะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมตร ความลึกด้านขวาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมตร ความกว้างด้านหลังก็ สี่สิบหก เมตรนะฮะ รูปแปลงสวยเลยทีเดียวนะฮะ หน้ากว้างมากเลยนะฮะ แล้วก็ถมนะฮะ ถมระดับถนนนะฮะ ไฟทางน้ำประปา อยู่หน้าแปลงที่ดินห่างจากถนนหลักเชียงรายเทิงเข้ามาเพียงประมาณ สองร้อย เมตรนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขานะฮะ เป็นวิวภูเขา อยู่ใกล้กับตลาดสดห้วยสักนะฮะ เพียงแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรนะฮะ ไปตัวเมืองเชียงราย สิบแปด กิโลเมตรนะฮะ ที่ดินแปลงนี้เคยลงคลิปไว้ สองครั้งนะฮะ ปรับลดนะฮะ ตอนนี้เจ้าของปรับลดลงมามากเลยนะฮะ ลูกค้า ครั้งแรกขายอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสน ครั้งแรกนะฮะ ขายอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทนะฮะ ตอนรอบที่สองนะฮะ ปรับลดลงมาเหลือ เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้คืออยากขายนะฮะ อยากขายสุดๆนะฮะ จำเป็นต้องใช้เงินนะฮะ เจ้าของขายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ แปดแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้น ก็ใครสนใจนะฮะ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถนัดชมได้ทุกเวลาเลยนะฮะ นัดชมพื้นที่ได้ทุกเวลา ก็ห่างจากสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะฮะ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะฮะ เซ็นทรัลเชียงรายที่ สิบแปด กิโลเมตรนะฮะ ตลาดห้วยสัก สองจุดห้า กิโลนะฮะ โรงเรียนห้วยสักวิทยาคมนะฮะ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะฮะ โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะฮะ ยี่สิบ กิโลเมตรนะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปาหน้าที่ดินนะฮะ ก็เดี๋ยวตามไปชมทางเข้าออกนะฮะ จากแปลงนี้กันนะฮะ ตามไปชมทางเข้าออกจากแปลงที่ดินกันนะฮะลูกค้าเข้ามาไม่ลึกนะฮะ เข้ามาร้อยกว่าเมตรนะฮะ ก็เป็นที่อยู่กลางชุมชนนะฮะ มีเพื่อนบ้านทุกทิศทาง เข้าซอยที่หนึ่งนะฮะ เข้าซอยที่หนึ่ง ถ้ามาจากตัวเมืองเชียงรายก็จะอยู่ ขวามือนะฮะ ซอยที่หนึ่งลาดเจริญ นะฮะ เลี้ยวขวาก็จะไปทางดอยลานนะฮะ เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าตัวเมืองเชียงราย ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจที่ดินแปลงนี้นะฮะก็สามารถติดต่อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่า ทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อ คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ